สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่คูลเกษตรทูเดย์ค่ะ วันนี้จะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักโรคของกะหล่ำและผักกาดต่างๆกันนะคะ เกษตรกรหลายๆท่านที่ปลูกกะหล่ำและผักต่างๆก็คงประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคที่ตามมาใช่ไหมคะ มาดูโรคที่หนึ่งกันค่ะ โรคเน่าของผักกาดหัว อาการของโรคจะเป็นจุดช้ำน้ำซึ่งจะเน่าอย่างรวดเร็วนะคะ อาการเน่าจะเกิดขึ้นที่ส่วนใดก่อนก็ได้นะคะ แต่โดยปกติแล้วจะเริ่มที่โคนก้านใบหรือตรงกลางต้นค่ะสองค่ะ โรคเน่าดำของกะหล่ำปี ขอบใบจะแห้งเข้าเป็นรูปสามเหลี่ยม เนื้อเยื่อที่แห้งมีเส้นดำอย่างชัดเจนนะคะ ทำให้ใบเหลืองแห้งและลุกลามไปถึงก้านใบและใบอื่นๆ การป้องกันมีอยู่วิธีเดียวค่ะ คือปลูกพืชหมุนเวียนสลับเช่นข้าวโพด สามค่ะ โรคราน้ำค้างของคะน้า ใบจะเป็นจุดละเอียดสีดำอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ มีราสีขาวอมเทาอ่อนคล้ายผงแป้ง ใบที่มีเชื้อราขึ้นเป็นกลุ่มกระจายเต็มใบจะมีลักษณะเหลืองร่วงและใบแห้งนะคะ โรคนี้จะระบาดได้ตั้งแต่ระยะที่เริ่มเป็นต้นกล้าเลยค่ะ ป้องกันและกำจัดโดยการฉีดพ่นสารเคมีที่เหมาะสมนะคะ สี่ค่ะ โรคแผลวงกลมสีน้ำตาลไหม้ของคะน้า ใบจะมีแผลวงกลมสีน้ำตาลซ้อนกันหลายชั้น เนื้อเยื่อรอบๆแผลจะเป็นสีเหลือง มักจะมีเชื้อราขึ้นบางๆ มองเห็นเป็นผงสีดำ การฉีดพ่นสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อราอยู่สม่ำเสมอ จะช่วยป้องกันกำจัดเชื้อรานี้และเชื้อราโรคอื่นๆได้ด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ โรคโคนก้านใบและต้นเน่าของผักกาดเขียวปลีค่ะ ลำต้นระดับดินและโคนก้านใบจะมีเชื้อราสีขาวนวลขึ้นเป็นแผลวงกลมหรือรูปไข่นะคะ เนื้อเยื่อตรงกลางแผลจะเน่าบุ๋มและมีสีน้ำตาล เชื้อราจะค่อยๆรามเข้าไปภายในต้นอาจตายได้ค่ะ โรคนี้มักจะเกิดในแปลงที่มีการระบายน้ำไม่ดีนะคะ และแปลงกล้าผักจะมีโรคนี้ระบาดด้วยค่ะ ป้องกันกำจัดโดยทำทางระบายน้ำให้ดีอย่าให้มีน้ำขังนะคะ ควรใช้สารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อราและถอนต้นกล้าที่มีแผลออกไปทำลายค่ะ หากเพื่อนๆเกษตรกรท่านใดสนใจต้องการปรึกษาเรื่องการดูแลผัก สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืชคูลเกษตรได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ